สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 7 ค่ะ 2 ตัว 6 7 7 2 7 3 6 1 6 3 3 ตัว 1 6 3 2 7 3 ค่ะ ต่อมาบังเอิญค่ะวิ่งให้เด่น 4 เด่น 9 2 ตัว 4 2 4 5 4 7 4 8 9 2 9 4 9 5 9 7 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 2 ตัวบนล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 60 บนค่ะ งวดนี้มี 19 18 12 29 28 98 ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่น 2 เด่น 5 เด่น 6 เด่น 4 เด่น 7 เด่น 9 ค่ะ ต่อมาปักหลัก 10 เลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 0 ค่ะงวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 7 เด่น 9 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 2 ตัวล่างค่ะ 3 1 1 3 ค่ะ ต่อมา 2 ตัวบน 6 คู่ค่ะเข้ามา 4 งวดค่ะ งวดนี้มี 70 71 72 80 81 82 ค่ะ ต่อมาแอดเศษฐาค่ะมี 39 34 30 36 94 90 96 40 46 06 99 66 ค่ะ ต่อมาแอดประกอบค่ะวิ่งให้เด่น 2 เด่น 3 3 ตัว 0 2 4 7 2 8 4 3 8 5 3 7 2 ตัว 2 0 2 4 2 7 2 8 3 4 3 8 3 5 3 7 ค่ะ ต่อมาแนวทาง 2 ตัวล่างค่ะมี 0 5 0 6 0 7 6 0 6 1 6 4 7 0 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 9 1 9 2 9 3 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 9 ค่ะงวดนี้ให้เด่น 6 เด่น 5 เด่น 4 ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะเลขทูปเข้ามา 3 งวดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเหนือใหญ่ค่ะ 2 ตัวบนล่างมี 1 2 1 3 1 4 1 5 7 3 8 3 9 3 0 3 กัน 8 2 7 2 ค่ะ ต่อมาแนวทางบนโต๊ดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 60 ค่ะงวดนี้มี 0 7 0 8 1 7 1 8 2 7 2 8 ค่ะ ต่อมาแอดไต้ฟ้าค่ะวิ่งให้เด่น 2 2 ตัว 2 1 2 4 2 7 2 8 2 9 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ